อุ้ยตัวอะไรวะเนี่ยอุ้ยโจมตีอุ้ยแล้วก็ยิงโอ้โห โดนไปดิโอ้ยรถถังคันใหญ่มาเลยเพื่อนกำจัดศัตรู อย่าโอ้โห หัวพรุน เอาละครับวันนี้โก้อยู่กับผมนายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Tank Combat War Battle รถถังมีชีวิตต่อสู้กันในตอนที่ 10 กันแล้วนะครับผมแม่สำหรับใน part ที่แล้วเราก็ได้ลองเล่นเจ้าแทงก์ก็ซิล่าที่มีพลัง missile ติดตามแล้วก็สามารถพ่นไฟเผาผลาญศัตรูได้อย่างยอดเยี่ยมซึ่งในตอนนี้เกมก็ได้มีการอัปเดตรถถังคันใหม่เพิ่มเข้ามากันแล้วนะก็ต้องขอขอบคุณคอมเมนต์ของน้องๆที่บอกเข้ามานะนอกจากรถถังคันใหม่นี่ก็ยังมีพวกศัตรูตัวใหม่ๆบอสตัวใหม่ๆกันด้วยนะนอกจากนั้นยังไม่พอรถถังที่เราเคยใช้มาก่อนนี่สามารถทำการอัปเกรด Evolution เปลี่ยนร่างกันได้ด้วยนะทำให้รถถังของเรามีความเท่มากขึ้นกว่าเดิมเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าในวันนี้เราจะมาใช้รถถังคันไหนต่อสู้กันนะก่อนที่จะเริ่มเล่นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาติในการผจญภัยออกต่อสู้ในวันนี้ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะเดี๋ยวเราจะให้ดูอัปเดตของตอนนี้นะนี่สมมุติว่าเป็นเจ้ารถถังคันแรกใช่ไหมเราสามารถเก็บการ์ดเพื่อ Evolution เปลี่ยนหน้าตาเป็นแบบนี้ได้โอ้โห หรือจะเป็นเจ้าตัวนี้แม่มีการเปลี่ยนหมวก ตัวนี้ก็โอ้โหพลังงานเข้มข้นขึ้นนี่เจ้าแคลปซอมีหน้าตาที่ดูดีขึ้นด้วยนะสำหรับรถถังที่อัปเดตมาใหม่จะมีเจ้าตัวนี้เลยสตาลินอุ้ยเหมือนจะเป็นรถถัง missile แล้วก็เจ้า ตัวนี้ เหมือนจะเป็นโอ้โหตัวอะไรวะเนี่ยแล้วก็เจ้าดอร่าโอ้โห ปากกระบอกปืนนี่ยืดหดได้แถมมีหน้าตาที่โคตรเท่ครับผมเฮ้ยสมมุติว่าเป็นเจ้าปาตัน Evolution ปุ๊บ ดาบเท่ขึ้นกะโหลกปีศาจก็เท่ขึ้นด้วยแล้วก็เจ้าตัวนี้ตัวใหม่ รถถังฟักทองฮาโลวีนแม่มดมาแล้วก็ตัวนี้โอ้โห เป็นตัวที่โคตรล้ำเฮ้ยแม่งอกอาวุธเต็มไปหมดเฮ้ยมีปีกด้วยสงสัยจะเป็นเหมือนด้วงสำหรับในวันนี้นะครับผมเราก็จะทำการลองมาปลดล็อกเจ้าสตาลินแม่รถถังตัวนี้มาต่อสู้กันดูนะเก็บเพชรมาได้ 3,500 เม็ดมาจัดไปเลยเพื่อน จากนั้นก็อัปเกรดครับผมให้เป็นซักเลเวล 9 ละกันเดี๋ยวเราจะให้ดูว่าเนี่ยผมตอนนี้ก็มีเจ้าบอสตัวใหม่กันด้วยนะเป็นไงโอ้โหไม่เคยเจอ เดี๋ยวได้เจอแน่นอนเล่นด่านที่ 73 กันเลยเถอะอุ้ยรถถังคันใหม่ของเรารู้สึกว่าจะมีแบบว่า2พลังครับผมเฮ้ยยิง missile กับพลังโอ้โห รถถังธรรมดาครับผมมากระสุนรถถังยิง missile โอ้โห เฮ้ยสุดยอดรถถังคันใหม่เฮ้ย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 มันยิง missile มาใส่ใจเย็นเอา missile ไปกิน โอ้โห missile นี่ค่อนข้างจะเล็งยากนิดหนึ่งนะอย่าโอ้โหจอจอผมเฮ้ยสงสัย missile นี่เราอาจจะต้องนี่เอียงหัวลงนิดนึงแล้วก็ยิงโอ้โห โดนไปดิโอ้โหรถถังคันใหญ่เฮ้ยรถถังบินได้ครับผม เฮ้ยไม่ธรรมดาตัวนี้อย่าโอ้โห สงสัยเจ้าตัวของเรานี่จะเหมาะกับการต่อสู้แบบว่าตัวลอยฟ้านะเนี่ยเฮ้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 ยโอ้โหมาแล้วเครื่องบินครับผมฟิวโอ้ยนี่ไง missile ยิงตัวลอยฟ้า เฮ้ยตอนนี้รีบกำจัดมันโอ้โห ต้องกลับไปอัปเกรดกันก่อนนะตอนนี้ก็อัปเกรดเลเวล10จัดไปสินี่พลังโจมตี 2003 แล้วก็อัปเกรดอีกนิดหนึ่ง2,400 ไปก่อนกลับมาลุยแล้วเพื่อนโอ้โห ก็เป็นรถถังที่มี missile แบบว่าโจมตีได้หลากหลายจริงๆเฮ้ยโอ้ยไปหนึ่งมาตอนนี้ตายไปอีกหนึ่งครับผม อุ้ยแต่ว่ารู้สึกว่าเจ้าตัวนี้กระสุนค่อนข้างจะพุ่งได้อย่างว่องไวสุดๆไปเลยนะอุ้ยตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยโจมตีอุ้ยใจเย็นโอ้ยมา สาดเข้าไป เฮ้ยเจ้าตัวนี้มาประจันบานนะผมอย่าโอ้ยเรียบร้อยเฮ้ยไอตัวบิน นี่เจอ missile เข้าไปหน่อยเดี๋ยวผมเราต้องยิงดัก กระสุนที่พุ่งด้วยความรวดเร็วนี่ช่างสุดยอดเหลือเกินเฮ้ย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 ใจเย็น นี่เจอ missile ยักษ์ของฉันหน่อยเฮ้ยจะตายครับผมได้การ์ดมา5ใบแล้วก็ได้เพชรมา10ใช้ได้เลยนะเมื่อเราผ่านเลเวลปุ๊บเราก็จะสามารถเล่นแบบว่าเลเวลที่โหดมากกว่าเดิมกันได้เดี๋ยวตอนนี้เราจะพามาดูอีกระบบหนึ่งไปที่ร้านค้ากันนะแล้วก็นี่ครับผมมีกล่องให้เราทำการเปิดมาเปิด common โอ้โห เอ้ยชิ้นส่วนการ์ด ได้ใบนี้3อันโอ้โหปาตัน4ใบครับผมตัวนี้5ใบอุ้ย3ใบเอ้ยโอ้โหได้ประมาณนี้เราสามารถเปิดกล่องเพื่อรับการ์ดมาอัปเกรดเจ้าพวกนี้กันได้นะในการ Evolution เห็นไหมอย่างเช่นเจ้านี่ใช้การ์ดประมาณ120ใบอัปเกรดเจ้านี่เพิ่มครับผมปริงโจมตี 3,300 ตอนนี้โอ้โห ใช้ไปอีก ใช้เพชรเยอะๆลุยเลยเพื่อนด่านที่74มาแล้วจ้าเจ้าสตาลินที่แข็งแกร่งสุดๆมาพลังอุ้ยรถถัง missile จรวดอย่าอุ้ยลอยไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> กระสุนแรงขึ้น มา มีการเล็งเป้าหมายได้อย่างสุดยอดเลยนะตัวนี้เฮ้ย missile ขึ้นฟากฟ้าครับผมเอาละบุกตะลุยเป็นรถถังไซส์ที่แบบว่าไม่ใหญ่มาก สามารถจู่โจมได้พอสมควรครับผม เฮ้ยยิงขึ้นถอยนิดนึงเอา missile ไปครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโดนสาดกระสุนเฮ้ยเป็นฟองเลยเพื่อนโอ้โหตัวนี้มาเจอแบบว่า2 missile ยอดเยี่ยมจริงๆเจ้าตัวนี้มาด่านที่75กันต่อเลยเพื่อนมาสู้กันที่ป่าฝน เอา missile ไปแล้วก็ missile เล็กครับผม นี่ยิงแม่นยิงตรงสุดยอดว้าวกระสุนโค้งเฮ้ยไอ้ปืนกล ตอนนี้เราก็จะอุ้ยเจอไอ้ตัวนี้ครับผมถอยนิดนึงโอ้โหสองนัดตายนี่มันรถถังคุณปู่อย่าโอ้โหคุณปู่คุณลุงหนวดขาวมาเชียวนะเฮ้ยยิง โดนตัวหลังครับผมโอ้โหโอ้โห เฮ้ยเจอแบบ นี่ผมสาด missile ไปรัวๆเฮ้ยเล็งให้โดนแม่มันสะใจจริงๆเลยนะลุยกับเจ้าบอสหน่อยสิเลเวล76มาสู้กันที่โลกล่มสลายอย่า โอ้โห missile ลอยข้ามฟ้าอุ้ยเจอไอตัวบินนี่แรงฉันเยอะ ชนหงายอย่าโอ้โหสามกระสุนไปก่อน แล้วก็ยิงเผื่อ ไม่มีตัวมาโดนเฮ้ยไอตัวเล็กใจเย็นเอาไปอุ้ยเต็มๆรถถังสุดถึกให้ หงายท้องครับผมเฮ้ยเอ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 ้ย missile ไปหน่อยสิแม่เกือบแย่เอา missile ปะทะ missile ครับผมเฮ้ยโอ้ยกระเด้ง เจอแต่รถถังตัวใหญ่ๆครับผมคำเตือนคำเตือนเจ้าบอสโอ้โห สายฟ้าปรากฏตัวมา missile ล่องลอยข้ามหัวมันไปแล้วเพื่อน เฮ้ยตอนนี้ถอยหลังนิดนึงอุ้ยเกือบโดน barrier กลืนกิน เฮ้ยโอ้โหเต็มๆนี่ missile เต็มหน้าครับผมแม่เราก็ต้องยิงยิงถอยถอยเพื่อความได้เปรียบเอาไป missile ไม่โดนมีจุดด้อยนิดหนึ่งตรงที่ missile เล็งไม่ค่อยจะได้นะ missile ติดหลังประจันบานอย่าโอ้ยจอนิดหน่อย ชอบเจ้าตัวนี้ตรงที่ missile นี่พุ่งโคตรเร็วนี่แหละนะเดี๋ยวเราก็อัปเกรดเจ้านี่เป็นขั้นเลเวล30ครับผมโจมตี 4,600 นี่แหละตอนนี้ใช้ได้เราก็จะอัปเกรดเจ้านี่มาจนถึงระดับเท่านี้พอนะลุยกันต่อครับผมยังไม่เจอกับเจ้าบอสตัวใหม่นะเราก็จะผ่านเลเวลไปเรื่อยๆก่อนเอาละตอนนี้ยิง missile ข้ามหัวอีกแล้ว โอ้ยแต่ว่า missile ธรรมดาของเราสุดโหดไปเลยเพื่อนฟิว โอ้ยนี่มันรถถังตำรวจกระสุนม่วงเฮ้ยเอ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 าไป2กระสุนเจอไอ้พวกตัวพิเศษรัวๆครับผมตอนนี้อย่า missile ข้ามหลังโอ้ยเจอตัวพลีชีพสุดยอดไปเลยเพื่อนมาถึงเลเวล78กันแล้วนะจะบอกว่าด้านล่างนี่จะมีพวกอุปกรณ์เสริมในการเพิ่มเลือดเพิ่มชิลและอันนี้ก็อะไรกันนะเหมือนจะเป็นระเบิดนิวเคลียร์ลองใช้เพชรดูสิเดี๋ยวเราก็จะลองมาใช้เป็น ระเบิดพิเศษให้ได้ดูกันนะไอตัวเล็กพวกนี้จัดการธรรมดาไปก่อนเฮ้ยอุ้ยรถถังคุณลุง ว้าวตายซะเฮ้ยถอยก่อน missile ข้างหลังไม่โดนยิงเอาก็ได้เพื่อนปะโถ แม่เล็งยากเล็งเย็นเดี๋ยวผมปิ้ว เอาละ missile โอ้โห ลอยไปไหนก็ไม่รู้เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอตัวพิษใจเย็นอุ้ยกระสุนชอบชนกัน โอ้ยพลังหมอกพิษของมันอันตรายเหลือเกินมาขับฝ่าไปเลยเพื่อน เฮ้ยระเบิดเอาเฮ้ยลืมใช้กระสุนพิเศษโอ้โหหายไปเลยเอาใหม่สิเลเวล79ครับผมเดี๋ยวเราก็ใช้กระสุนพิเศษกันเลยนะกระสุนพิเศษเพื่อนอย่าเครื่องบินทิ้ง missile โอ้ยอุ้ยทิ้งระเบิดใส่ครับผมแม่สามารถอุ้ยมี cooldown ที่แบบว่าสามารถใช้อีกครั้งได้ด้วยเครื่องบินทิ้งระเบิดมาเลยเพื่อนกำจัดศัตรู อย่าโอ้โห หัวพรุน <laughs> ก็ยังถือว่าเป็นตัวที่ไม่ได้โหดร้ายอะไรมากนะตัวของเรา แม่เพราะว่าเป็นระดับที่ไม่โหดมาก เฮ้ยเจออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนช่วยทิ้งระเบิดหน่อยเพื่อน นั่นแหละเอ้ยเอาเฮ้ยบินไปไหนปะโถ ไม่จะตายถอยหลังไม่ได้โอ้โหโดนจอตอนนี้เราก็มาเจอกับเจ้าบอสกันแล้วนะ เดี๋ยวเราก็รีบลุยกันเลยเถอะไปเลยเพื่อนลองใช้พลังโล่หน่อยสิไปเลยจ้าเจ้าสตาลิน มายิง missile เอ้ยถอยก่อน save เลือดเอาไว้สู้กับเจ้าบอส missile โอ้โหเต็มเต็มเฮ้ยไอ้ตำรวจ เจอเครื่องบินอีกโอ้โหเดี๋ยวเราก็ลองใช้โล่กันหน่อยสิเฮ้ยมีชิลด้วยเพื่อนสุดยอดเอาละยิง โอ้โหคำเตือนคำเตือนเจ้าบอสตาแดงปรากฏตัวมาเลยเจ้าบอส missile ติดหลังโอ้โหเลยหัวเฮ้ยนี่มีโล่ป้องกัน เฮ้ยบุกตะลุยแบบไม่เกรงกลัว เอาละ Missile โอ้ยเต็มหน้าครับผม เฮ้ยจงตายซะยิง นั่นแหละเพื่อนโอ้ยพอเราเล่นครบปุ๊บเราก็สามารถมาเปิดกล่องอันนี้ได้เฮ้ยอุ้ยได้ชิ้นส่วนพวกนี้นี่เลยเพื่อนโอ้โหตอนแรกนึกว่าสวมชุดเกราะที่จริงเจ้าแทงกอซิล่านี่กระโดดลงมาเหยียบสำหรับในคราวหน้าเดี๋ยวเราก็จะมาปลดล็อกเจ้ารถถังคันนี้ละกัน หน้าตาแปลกๆนิดหนึ่งนะแต่ก็ดูโคตรเท่ครับผมใครที่อยากจะเห็นเจ้าตัวนี้ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะเป็นระดับ epic กันเลยทีเดียวถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่ตีในการปลดล็อกรถถังในตอนหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจู๊บ